แค่600เนี่ยมันไม่พอจริงๆเหมือนยิ่งแก่ยิ่งลำบาก
แก่แล้วเราจะไปพึ่งใครเขาล่ะใช่ไหมแล้วนี่ไม่รู้จะอยู่แก่ไปอีกกี่ปีก็ไม่รู้แก่ๆแล้วมันไม่มีใครดูแลไม่ได้ไม่อยากรบกวนลูกหลานเขาอ่ะ
20 ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีคนแก่ 20 ล้านคน คนอายุ 60 มีแต่อ้วนมีแต่โรคประจำตัวนะ คุณเสร็จเลย
ไปหาหมอไม่ได้มั่ง ลูกไม่ว่างพาไปมั่ง ให้มีเบี้ยพิการเบี้ยผู้สูงอายุ มันไม่พอใช้จ่ายเป็นรายเดือนเพราะแพมเพิร์สขอก็ไม่ได้ต้องซื้อเอง นั่นคือปัญหาใหญ่
ผู้สูงวัยคิดเป็นประมาณ 20% ของประชากรทั้งหมดในประเทศไทย เชื่อไหมว่าอีกภายใน 15 ปีข้างหน้าตัวเลขจะพุ่งทะยานขึ้นสู่ 28% ของประชากรทั้งหมดซ้ำร้ายด้วยสภาพสังคมในปัจจุบันที่นิยมอยู่กันตามลำพังไม่มีครอบครัวไม่ต้องการมีลูก สะท้อนให้เห็นว่าผู้สูงอายุจะต้องดูแลพึ่งพาตนเองในอนาคตอย่างแน่นอน ผู้สูงอายุทุกกลุ่มตั้งแต่กลุ่มติดสังคม ติดบ้าน ติดเตียง ต้องเผชิญปัญหาสุขภาพกาย สุขภาพจิต สภาพสังคม ความปลอดภัย การเรียนรู้สิ่งใหม่ และปัญหาใหญ่ที่สุดเลยก็คือการเงิน สังคมไทยแก่ก่อนรวยไม่ใช่รวยก่อนแก่ เราจึงต้องช่วยกันหยุดวงจรนี้ และอีกคำถามที่สำคัญเลยก็คือ พ่อแม่เราใครดูแล ทั้งหมดคือที่มาของนโยบายสูงวัย High Quality ซึ่งเป็นคำตอบ สูงวัยอย่างไรให้มีคุณภาพ ให้สังคมไทยพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุได้ โดยเราจะเน้นกลุ่มติดสังคมและกลุ่มติดบ้านให้ใช้เทคโนโลยีเข้ามาขับเคลื่อนทุกกิจกรรม โดยเน้นระบบสวัสดิการที่สนับสนุนงาน เงิน และที่อยู่อาศัย ให้ความรู้ให้คนรุ่นใหม่เข้ามาเป็นอาสาสมัครช่วยสอนในด้านเทคโนโลยี รวมถึงสิทธิพิเศษในการเข้าถึงบริการของทางภาครัฐ เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดำรงชีวิตได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกหลาน ผ่าน 3 โครงการของเราได้แก่ กระปุกความรู้ พันธมิตรแรงงาน และธนาคารสุขภาพและเวลา กระปุกความรู้จะเป็นวัคซีนไซเบอร์ และวัคซีนทางการเงินให้ผู้สูงอายุ สามารถเข้าอบรมทักษะอาชีพยุค AI สอนผู้สูงอายุโดยไอดอลสูงวัยด้วยกันเอง 2. พันธมิตรแรงงาน collab กับภาครัฐและเอกชน หางานให้ผู้สูงอายุเกษียณแล้วยังไง ถ้ามีความสามารถก็ทำงานได้เงินเหมือนเดิม ธนาคารสุขภาพและเวลา เพื่อนคู่คิดมิตรสูงวัย สุขภาพดีรัฐมีเงินให้ แจกแหวนมั่นผู้สูงวัย เพื่อใช้ตรวจเช็คสุขภาพ แจ้งเตือนเหตุฉุกเฉิน และสะสมคะแนนสุขภาพเมื่อมีการออกกำลังกาย และนำร่องโครงการผ่านอสมกว่า 1,300,000 คนในประเทศ ทั้ง 3 โครงการผลักดันให้ใช้ผ่านแอปทางรัฐ แอปเดียวมีทุกเอกสารมีใบรับรองครบ แจ้งเตือนสุขภาพและเหตุฉุกเฉินได้ ทางภาครัฐบาลเอกชนและสังคมต้องร่วมมือกันแก้ไขดูแลให้ประเทศไทย สูงวัย High Quality ตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอให้ประชากรผู้สูงอายุล้นโลกอย่างไร้ประสิทธิภาพ